กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ผมวายควันหอม วันนี้ถ้ามืดหน่อยขออภัยนะ ถ้าหน้าผมมืดหน่อยนะฮะ ไม่รู้ว่าถ่ายย้อนแสงหรือเปล่า มีน้องคนหนึ่ง ขอ ขอมาขอกูมานานแล้วล่ะ น่าจะเกือบร่วมครึ่งปีแล้วมั้งบอกพี่สายคันเร่งฝืดมันทำยังไง วันนี้นะฮะผมจะมา ใส่สายคันเร่งแต่งแล้วก็พวกปะกับแต่งนะฮะ ใส่กับเมดนี่แหละ หรือว่าใครจะเอาไปใส่กับสองจังหวะรุ่นอื่นก็ได้นะ ผมได้ปะกับตัวนี้มาคือได้มานานแล้วล่ะ ทีแรกว่าจะใส่ตัวนี้เลย แต่ทีนี้ว่าท่านผู้ชมกูไม่พอใจอย่างหนึ่งคืองานมันกองแก่งนึกออกไหม คือมันเป็นพลาสติกทั้งดุ้นเลยอะ ซื้อมาเท่าไหร่วะซื้อมาน่าจะประมาณสองร้อยนะฮะ น่าจะซื้อมาประมาณสองร้อยถ้าจำไม่ผิด คือที่ซื้อมาเพราะลูกเล่นมันมันมีปุ่มตรงนี้กับปุ่มสตาร์ทมือนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพวกอะไร off run นี่เป็น off run อันนี้มันเป็นตัวสตาร์ทมือ สายคันเร่งแม่งให้กูมาสองเมตรมั้งเนี่ย สาวไม่อยากจะหมดเลย อันนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราจะใส่ปะกับตัวนี้ บางตัวมันอาจจะให้สายมาสั้นกว่านี้ แต่นี่ไม่รู้แม่งทำไมแม่งยาวจังเลยไอสัตว์อย่างก็คันเร่งสิบล้อ ว่าคันเร่งเครื่องบินก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาใส่เจ้าคันนี้นะครับ ก็จะเหลือสายสายเดิม สายเดิมของคาบูกับสาย auto lube ไว้นะฮะ ส่วนสายนี้เราต้องตัดทิ้ง อันนี้มันก็เป็นปะกับใหม่นะ แต่ทีนี้เว้ยมันมันผมใส่มันอยู่ตรงนี้ไง รู้สึกคันเร่งมันหนักด้วยนะครับ นะฮะ คันเร่งมันหนักแล้วมันฝืดนะครับ ก็เลยว่าจะเปลี่ยนเป็นปะกับทด ไม่รู้ว่าแม่งจะหายฝืดหรือเปล่า เราก็จะมาทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้มันฝืดนะฮะโอเคสิ่งที่เราต้องมีนะครับ เราต้องมีหัวแรงแล้วก็ตะกั่ว โอเค เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์กันเลย ก่อนไปดูคลิปนะครับ ฝากช่องใหม่ของผมไว้ด้วย ตกมันควันหอมนะฮะ ช่องสายควันเหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวช่องนั้นมีอะไรอัปเดตก็จะอัปเดตให้เรื่อย ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้าไปไปกดติดตามให้นะฮะสำหรับ สองร้อย ซับแรก สองร้อย ซับนะฮะขอบคุณมาก ช่วยกันกดให้ถึงพันซับเร็วๆนะท่านผู้ชมช่วยกันดูวิดีโอด้วยนั่งๆดูซ้ำๆไปนะฮะ มีอะไรมีคอนเทนต์อะไรฝากไว้ในช่องนั้นก็ฝากไว้ได้นะครับทำได้จะทำให้ โอเค เราไปดูคลิปกันเลย อุปกรณ์ก็จะมีแค่สองอย่างแค่นี้นะครับสำหรับการทำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งย่อยๆ ก็ครีมนะครีมหรือว่ากรรไกรคมๆหรือคัตเตอร์ก็ได้ พอเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วเนี่ยให้เราถอดสายคันเร่ง แล้วก็ ต้องถอดสายคันเร่งนะครับ แล้วก็ถอดสายที่คาบูแล้วก็ ที่ปั๊ม auto lube พอเราถอดสายคันเร่งนะครับ แล้วก็ปะกับแล้วถามว่าทำไมต้องถอดปะกับ ก็มึงจะเปลี่ยนปะกับไงก็เลยต้องถอดปะกับนะฮะทีนี้ เรามาที่สายตัวนี้ สายข้อกลางตัวนี้หักอย่างนี้ ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ เอาสายสองเส้นเนี่ยออก สลิงสองเส้นเนี่ยเอาออก อ่า ที่เราต้องใช้อ่ะ ที่เราต้องใช้คือเราต้องใช้เจ้าตัวนี้ แค่ตัวกลมๆนี้ตัวเดียวฮะ เอาปะกับตัวใหม่เนี่ย ใส่เข้าไปตรงนู้น แล้วทำการวัดระยะ ท่านผู้ชมดูสาย กูจะไปไว้ตรงไหนเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมผมหาที่ซุกแป๊บหนึ่งโอเคได้ได้ที่ซุกแล้วซุกซุกไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยหาปะกับใหม่มาใส่ อันนี้ลองใส่ไปก่อนนะเผื่อมันนิ่มเผื่อมันนิ่มโอเค ทีนี้เราก็ลองเอาสายนี่นะฮะมาวัดคร่าวๆ อันนี้เป็นสายจากคาบู มันจะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งไอ้สายตัวเนี้ยมันต้องเข้าไปข้างในเว้ย อันนี้น่าจะสุดอยู่ช่วงประมาณนี้นะฮะ เห็นกันเนาะ เนี่ยตรงข้อตรงนี้ เราก็วัดเนี่ย เราตัดช่วงตรงนี้นะครับเนี่ย ตัดตรงนี้เลย มาร์กไว้แล้วตัดตรงนี้ จะเผื่อก็ได้นะ เผื่อลงมาสักสักช่วงนี้ก็ได้อะแล้วถ้ามันไม่พอเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดึงตรงนู้นช่วยนะครับ ไปดึงไอ้พวกประกับแบบนี้ที่หน้าตาคล้ายๆ tzm มันจะมีตัวนี้เห็นไหม มันจะมีตัวตั้งคล้ายๆตัวตั้งคลัตช์อะ อันนี้ก็แนะนำให้เอาเข้ามาให้สุดนะฮะ พอเข้าสุดแล้วเนี่ย สายคันเร่ง ดึงสายคันเร่งดันเข้าไป ดันเข้าไปให้สุด พอดันสายคันเร่งเข้าไปสุดแล้วเนี่ย เรามาวัดตรงนี้ ให้เอาสายอ่าสายดึงคาบูเป็นมาตรฐานก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าถนัดช่วงตรงไหนนะ สายโอตุลุกก็เป็นมาตรฐานได้ฮะ แต่แต่ตามหลักของเมดไอเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ เราให้ไว้ตำแหน่งเดิมนะครับ อ่ะ นี่ช่วงนี้ปุ๊บ ผมจะเผื่อสักช่วงนี้นะ ก็เผื่อตีว่าเผื่อสักครึ่งนิ้วอะไรอย่างงี้ สักช่วงตรงนี้ก็ได้ เล็บไปโดนพอดี ทีนี้ให้ตัดจุกตรงนี้ออกนะครับ ตัดตรงนี้ออกไป หรือหรือใครจะเอาหัวแรงจี้ออกก็ได้นะ ตัวเนี้ย เอาไอ้จุกนี่ออกแล้วนะครับ ให้ทำการตัดตัดตรงที่ mark ไว้นะ ตัดเหล็กทิ้งไปเลยเนี่ย ให้เหลือแต่สายนะ อย่าไปอย่าเพิ่งไปตัดสายนะ ตัดอันนี้ออกไปก่อนนะครับ ได้ทำการตัดสายคันเร่งเรียบร้อย โอเคนะครับ เป็นหน้าตาประมาณนี้ ทีนี้เว้ย จากที่ให้วัดช่วงตรงนี้ใช่ไหม แล้วนี่ท่านผู้ชมเรามาวัด มาวัดสายคันเร่งนะครับ ให้อยู่จุกตรงนี้อีกทีนึง นึกออกไหม ตัดมันอีกอะตัดมันอีก ตัดให้มันอยู่ประมาณนี้ จริงๆระยะเมื่อกี้ไม่ตัดก็ได้นะท่านผู้ชมไม่ตัดก็ได้แต่ทีเนี้ย ถ้าใส่สายพวกนี้ใช่ไหมสายมันจะโด่งขึ้นอย่างนี้ ถ้าสายมันเหลือนะ แล้วทีนี้เราตัดสายส่วนเกินออก ผมวัดได้ประมาณนี้ ซึ่งก็วัดจากจุกตรงนี้นะฮะ กูถ่ายขาจับกล้องก็มีแต่ว่ารู้สึกรู้สึกมันจะเริ่มไม่ดีมันจะพังแล้ว นี่นะฮะวัดให้ได้สายประมาณนี้ ให้อยู่สุดตรงนี้ เราก็จะตัดตรงนี้ออก แล้วก็ทำการจี้ตะกั่วลงไป พอเราตัดสายคันเร่งได้ขนาดแล้วเนี่ย ได้ความยาวที่ต้องการนะฮะ แล้วก็ยัดสายเนี่ยเข้ามาในนี้ ในจุกอันนี้นะครับ จุกอันนี้ใช้เป็นเป็นของเดิมนะ เป็นของเดิมของเมดใครใช้เมดก็ใช้ของเมดใครใช้ วี อาร์ ก็ วี อาร์ นะฮะ ไอเนี่ยมันจะยุ่งยากหน่อยตอนเปลี่ยนสายคันเร่งสำหรับอันนี้สำหรับของแต่งนะ มันจะประมาณนี้แหละ มันจะยุ่งยากประมาณนี้ โอเค ใส่มาสุดแล้ว ทีนี้ก็ใส่ไอ้ตัวนี้ ตัวที่เราตัดออกมาทีแรกนะฮะ เข้าไป พอยัดเจ้าตัวเนี้ยเข้าไปแล้วเนี่ย อ๋อ ผมบอกยังวะ ลืมนะฮะ ว่าเอาด้านที่มันมนๆเนี่ยขึ้นข้างบนอย่างนี้ ส่วนไอ้ด้านด้านที่กลวงๆเนี่ยไว้ข้างล่าง มาจี้ตรงนี้ให้ร้อน จี้ทิ้งไว้นะฮะ แล้วก็ สีโครงกูไปด้วยละ พอมันพอมันร้อนเนี่ย พอเราจี้ร้อนแล้วเนี่ยเราเอาตะกั่วยัดเข้าไป ก็เอาให้ตุ่มกว่านี้สักหน่อย นี่ก็สวยแล้วล่ะ จัดว่าสวยของกูละ ใครทำสวยกว่านี้ก็ ก็ให้สวยกว่านี้นะฮะ เป็นจดเป็นก้อนกลมๆก็ได้ กล้องกูโง่ทุกทุกคลิปอ่ะ กูระเบื่อ ทีนี้ทีนี้เราก็เราก็ใส่คืนเข้าไปฮะ เราก็ใส่สายนี่คืนเข้าไป วิธีใส่ก็ไม่ยากครับ เอาสายเนี่ยขึ้นมา ดันจากข้างล่างขึ้นมา ล็อกกับเจ้าตัวนี้ไว้ แบบนี้ ให้เข้าล็อกนะฮะ ให้เข้าล็อกอย่างนี้ แล้วก็เอาไว้ข้างใน อืม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ อาร์ ไอ พี กับขากล้องผมด้วยนะฮะ ไปหมดแล้ว โอเค นี่ท่านผู้ชม พอเราใส่สายเสร็จแล้วนะครับ เราจะใส่สายออโต้ลูปเลยก็ได้ แต่ทีนี้ ทีนี้เรา เราต้องเช็คเพื่อความแน่ใจนะครับ ให้ลองบิดคันเร่งในในขณะที่ใส่สายคาบูนะครับ ใส่สายดึงคาบู บิดว่าลูกชักขึ้นสุดไหม โอเคนะครับ ลูกชักขึ้นสุด เป็นอันว่าใช้ได้ อุ้ยคันเร่งนี่นิ่มมือขึ้นเยอะเลยเว้ย นี่นะฮะ ระยะ ระยะเหลือแค่นี้ เนี่ย เนี่ย อันนี้นะ เนี่ยหมดแล้ว นี่สายเหลือด้วย ระยะสายเหลือนะฮะ เดี๋ยวตั้งใหม่ ตั้งให้มันตึงหน่อย บิด เนี่ย แค่นี้หมดแล้วอะ น้อยมาก ปึ๊บ หมด เยี่ยม ทีนี้ก็ใส่อะไรอะไรขึ้นไป เพื่อให้มันลื่นยิ่งขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมใส่ อุ้ย ขากล้องกูก็ไปแล้ว ใช้ขากูเอาแล้วกัน ใส่โอโต้ลุปนะครับ หรือน้ำมันพืชหรืออะไรก็ได้ จาระบีก็ได้ หยอดลงไปเลย ได้ลื่นๆหน่อย ใครคึกๆจะใส่ตามสายนี้ ตามสายบนก็ได้นะ นิ่มขึ้นเยอะนะฮะ ทีแรกไม่คืนเลยนะ ไม่มีคืนเลย แต่กูไม่พอใจประกับแม่งกล่องแข็งว่ะไอ้เหี้ยแบบ แบบเอามือบีบก็แตกอ่ะ อันนี้ขันน็อตตรงนี้หวานไปแล้วนะฮะ ขันน็อตตรงนี้แม่งจนมันหวานมันไปไหนไม่ได้แล้ว เดี๋ยวมีตังค์สักหน่อยว่าจะซื้อ เขาเรียกอะไร ประกับที่มันมีลูกปืนข้างในเนี่ย พวกโดมิโนเหรอ ว่าจะใส่นะฮะ อันนี้กองแกงเกินไป เอาที่มันเป็นเป็นเหล็กหรือว่าเป็นมีเนียม อุ้ยแต่นี่ท่านผู้ชมแม่งนิ่มมือขึ้นไปเยอะเลยอะ ขี่สบายขึ้นเยอะเลยอะอย่างเงี้ย ปกตินี่โอ้โหบิดขนาดนี้นี่อย่างนี้ อันนี้บิดแค่นี้คืนด้วยแถมคืนด้วย ทีแรกสายมันต่อลงไปข้างล่างนะฮะ น่าจะหักหรือเปล่าไม่รู้ล่ะ แต่นี่สบายแล้ว ถ้าใครใส่ของ tzm นะแล้วสายมันยาวเกินเนี่ย ก็ให้ทำวิธีนี้นะครับ ส่วนมากก็จะนิยมใส่ของ tzm กันเนาะ ของสี่จังหวะมันไม่มีอะไรยากครับแม่งต่อสายเส้นเดียวจบเลย เข้าคาบูจบเลย ของเราไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะไม่ต้องมีสายโยงมา auto lube ด้วย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันหน่อยดีกว่า อันนี้ท่อทำมาใหม่นะฮะ ท่อใหม่ อีกใบอยู่โดน เสียงแม่งดังหนวกหูเหลือเกินไม่ไหว เดี๋ยวผมว่าจะไล่ไส้ใหม่นะ เดี๋ยวว่างๆมานั่งไล่ไส้กัน อันนี้ไม่ได้ไม่ต้องตกใจนะ ผมไม่ได้ใส่กรองนะ เปลือยไว้ เปลือยไว้ดูเฉยๆ โอเคท่านผู้ชมสำหรับใครที่สายคันเร่งแข็งนะครับ ก็ ดูช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงช่วงตรงเนี้ยช่วงชักตรงเนี้ยแล้วก็ดูว่าสายมันหักหรือเปล่านะครับ ส่วนมากมันจะฝืดช่วงข้างในนี้กับตัวพวกสายดึงตัว auto lube เนี่ยสาย auto lube เนี่ยจะเป็นตัวถ่วงสำหรับสองจังหวะเราเลย ถ้าถ้าเอาสายดึง auto lube ออกเนี่ย มันจะเบามากท่านผู้ชม มันจะเบามือขึ้นไปเยอะเลย แต่สองจังหวะแม่งไม่ใส่ lube ไม่ได้ ถึงว่าบางคนแม่งอุดกันผมไม่รู้แม่งอุดเพื่ออะไร อุดเพื่อให้สายคันเร่งมันเบามือนะฮะ หรือว่าไม่อยากใช้ปั๊มเพราะมันเกะกะ หรือว่ามันหน่วงเครื่องหรืออะไรก็ไม่รู้ บางคนเขาไม่ใช้แต่ผมมาใช้ ไม่รู้ละแม่งจะหนักแค่ไหนแต่ก็ใช้นะฮะ กันเอาไว้ดีกว่า โอเค คลิปนี้เราไม่มีอะไรแล้วนะครับ ใครมีอะไรคอมเมนต์กันไว้ ไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้นะฮะ ฝากกดไลค์สำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กราบขอบคุณสำหรับคนที่แชร์คลิปไปบ่อยๆนะฮะ ขอบคุณมากเลย ใครยังไม่ติดตามนะครับ ฝากติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผม ส่วนคลิปนี้ ไม่มีอะไรแล้ว เราจะเจอกันใหม่คลิปหน้า อยากให้ทำอะไรภายในคลิปหน้าก็คอมเมนต์ทิ้งกันไว้ ทำได้จะทำให้นะฮะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า